หนังสือเสียงมารานาธา องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบสองเพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาห์เราจึงไม่สูญสิ้นไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า ความสัตย์ซื่อของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก และจากหนังสือสู่หลักชัยหน้าเก้าสิบหกย่อหน้าสี่บอกว่า จะดีกว่าสักเพียงใดที่จะเข้าใกล้พระเจ้า เพื่อว่าแสงอันบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระองค์จะรักษาบาดแผลซึ่งความบาปได้สร้างไว้กับคนคนนั้น ยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้น เพราะซาตานเกลียดและกลัวการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า ผู้ที่รักพระเจ้า ย่อมรักที่จะรับพละกำลังจากพระองค์โดยการสัมพันธ์สนิทกับพระองค์อย่างสม่ำเสมอ เมื่อการสนทนากับพระเจ้ากลายเป็นความเคยชินในชีวิตแล้ว อำนาจของมารร้ายก็จะถูกทำลาย เพราะซาตานไม่อาจอยู่ใกล้ผู้ที่เข้าใกล้พระเจ้าได้ มีตราภาพซับซึ้งซึ่งเต็มด้วยยินดีพึงพิงอิงอยู่ที่พระหัตถ์เดชา เป็นพระพรหนักหนาเป็นสันติปรีดาพึงพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึงพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึงพิงอิ งอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชาใจฉันแสนเบิกบานเดินตามมาราคาด้วยฤทธาพระองค์ทรงนำฉันไป แสงกล้าขึ้นทุกวันเมื่อฉันเข้ามาไกลพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชาพึ่งพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึ่งพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา ใจฉันไม่มีกลัวใจตัวไม่หวาดหวั่นพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์ของท่านพระองค์มาอยู่ไกลใจฉันสงบพลันพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชาพึ่งพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึ่งพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ยี่สิบสอง มิถุนายน อาหารและแผ่นดินในวาระสุดท้าย เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว มัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสี่ พระเจ้าทรงสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นในนิมิตซ้ำหลายครั้งว่าการจัดหาเสบียงอาหารเพื่อความต้องการในเวลาแห่งความทุกข์ยากเป็นสิ่งตรงกันข้ามกับพระคัมภีร์ ข้าพเจ้าได้เห็นภาพถ้าธรรมิกชนกักตุนอาหารไว้สำหรับตัวเองหรือในทุ่งนา ในเวลาแห่งความทุกข์ยากเมื่อดาบความอดอยากและโรคระบาดร้ายแรงเกิดขึ้นในแผ่นดิน มือที่กระทำการรุนแรงจะริบเอาสิ่งเหล่านั้นไปจากเขา คนแปลกหน้าจะเก็บเกี่ยวทุ่งนาของธรรมิกชนเหล่านั้น เวลานั้นจะเป็นเวลาที่เราต้องไว้วางใจพระเจ้าหมดสิ้นทุกอย่าง และพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูเรา ข้าพเจ้าเห็นว่าเวลานั้นจะมีขนมปังวงเล็บเปิดข้าว วงเล็บปิดและน้ำแน่นอน และจะไม่ขาดแคลนหรือต้องทรมานด้วยความหิวโหย พระเจ้าทรงสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็น บุตรของพระองค์บางคน เมื่อเขาเห็นราคาอาหารสูงขึ้นจะเกิดความกลัวและเขาจะซื้ออาหารและเก็บอาหารนั้นไว้สำหรับเวลาแห่งความทุกข์ยาก เมื่อถึงเวลาที่มีความต้องการข้าพเจ้าเห็น เขาเหล่านั้นไปที่อาหารของเขาและมองดูสิ่งเหล่านั้นและกลับมีหนอนอยู่เต็มไปหมด และอาหารนั้นเต็มไปด้วยแมลงและสิ่งมีชีวิตอื่นๆมากมาย ไม่เหมาะสำหรับใช้บริโภค บ้านและที่ดินจะไม่มีประโยชน์ต่อธรรมิกชนในเวลาของความทุกข์ลำบาก เพราะพวกเขาจะต้องหนีไปจากฝูงชนที่โกรธเคืองและในเวลานั้นพวกเขาไม่อาจขายสมบัติทิ้งไปเพื่อนำมาช่วยงานการประกาศความจริงเพื่อยุคปัจจุบันให้รุดหน้าไปได้ ข้าพเจ้ามองเห็นว่าหากคนใดยึดติดในทรัพย์สมบัติของตนและไม่ได้ทูลถามพระเจ้าว่าหน้าที่ของเขาคืออะไร พระองค์จะไม่ให้เขารู้ว่าหน้าที่นั้นคืออะไรและจะทรงอนุญาตให้เขารักษาทรัพย์ของเขาไว้ เมื่อเวลาแห่งความทุกข์ลำบากมาถึง ทรัพย์นั้นจะกองพูนมหาศาลอยู่ต่อหน้า เหมือนภูเขาที่จะบดขยี้พวกเขา แม้จะพยายามขายทรัพย์เหล่านั้นแต่ก็จะขายไม่ได้ แต่หากเขาปรารถนาจะได้รับการสอน พระองค์จะทรงสอนพวกเขาว่าควรขายเมื่อไหร่และจำนวนเท่าไหร่ในเวลาที่เหมาะสม ในการต่อสู้ยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายกับซาตาน ผู้ที่จงรักภักดีต่อพระเจ้าจะเห็นว่าการสนับสนุนทางฝ่ายโลกทุกทางจะถูกตัดขาด เนื่องจากว่าพวกเขาปฏิเสธที่จะละเมิดพระบัญญัติของพระองค์เพื่อปฏิบัติตามอำนาจทางฝ่ายโลก พวกเขาจะถูกสั่งห้ามการซื้อหรือขาย ในที่สุดจะมีคำสั่งประกาศให้ประหารชีวิตพวกเขาเสีย แต่พระสัญญาที่ทรงโปรดประทานแก่ผู้ที่เชื่อฟังก็คือ เขาจะอาศัยอยู่บนที่สูง ที่ลี้ภัยของเขาจะเป็นป้อมหิน จะมีผู้ให้อาหารแก่เขา น้ำดื่มของเขาจะมีแน่ อิสยาห์บทที่ สามสิบสาม ข้อ สิบหก บุตรของพระเจ้าจะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยพระสัญญานี้ เอาละครับ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์อยู่นี่พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์เป็นทรัพย์สมบัติของพระองค์ โปรดรับข้าไว้ โปรดใช้ข้าวันนี้ ข้าวางแผนงานทั้งหมดที่แทบเท้าของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ทำอะไรด้วยตัวเองในเรื่องเหล่านี้ เวลาของข้าก็เป็นของพระองค์ ชีวิตของข้าก็เป็นของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน กองทหารพระคริสต์เจ้า เร่งเข้าสู่สงคราม ออกเดินตามไม้กางเขนซึ่งชูเด่นนำไป พระคริสต์ทรงนำทัพเราเข้ากำจัดศัตรู ตรงเข้าสู่กลางสามอนธงปลิวว่อนนำหมู่ กองทหารพระคริสต์เจ้าเร่งเข้าสู่สงคราม ออกเดินตามไม้กางเขนซึ่งชูเด่นนำไป ทัพพระเจ้าสุดหาวหาญในการเข้ายงอยู่ พี่น้องเอ๋ยเรายาตรามันคาบริสุทธิ์ เราทั้งหลายมีใจ เดียวต่างกลมเกลียวกันมัน ทั้งความหวังและความเชื่อจิตก็เกื้อแก่กัน กองทหารพระคริสต์เจ้าเร่งเข้าสู่สงคราม ออกเดินตามไม้กางเขนซึ่งชูเด่นนำไป อันมงกุฎและบัลลังก์ทั้งอำนาจอาจไกล แต่โบสถ์ของพระเยซู จะไม่รู้เสื่อมคลาย ถึงภัยรีมีมากมายไม่อาจทำลายได้ ด้วยพระคริสต์ทรงสัญญา ย่อมจะไม่แปรไป กองทหารพระคริสต์เจ้าเร่งเข้าสู่สงคราม ออกเดินตามไม้กางเขนซึ่งชูเด่นนำไป มาเถิดท่านมาด้วยกันรวมทัพอันสำราญ มารวมร้องเพลงอวยชัยเพื่อให้จิตเบิกบาน ถวายเกียรติพระเยซู ผู้เป็นจอมสวรรค์เทพบดีเคยได้ร้องทำนองมานิรั กองทหารพระคริสต์เจ้าเร่งเข้าสู่สงคราม ออกเดินตามไม้กางเขนซึ่งชูเด่นนำไป Onward, Christian soldier, marching as to war, with the cross of Jesus going on before. Christ the royal master leads against the foe. Forward into battle, see his banners go. Onward, Christian soldier, marching as to war, with the cross of Jesus going on before.